ก็คงเป็นที่นี่ทางเหนือของแอฟริกาใต้ใจกลางของประเทศบอตสวานา ในดินดอนสามเหลี่ยมโอคาวังโก ที่นี่ น้ำในแม่น้ำได้หายเข้าไปในทะเลทราย ต้นแม่น้ำเบื้องล่างของแม่น้ำที่ส่องประกายและต้นปาปิรุสจำนวนมากได้มีอาณาจักรใต้น้ำที่ไม่ธรรมดาและไม่ถูกสำรวจ ทั้งลึกลับ ทั้งวุ่นวาย แต่อย่างไรก็ตามอาณาจักรนี้ถูกคุกคามจระเข้อยู่ในอันตราย ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สัตว์ในตำนานเหล่านี้ ห้าหมื่น ตัวถูกฆ่าเพื่อเอาหนัง นี่ทำลายสมดุลของธรรมชาติและทำให้สัตว์อื่นตกอยู่ในอันตรายไปด้วย ปัจจุบันแม่น้ำนี้กำลังร้องไห้ ทีมผู้เชี่ยวชาญกำลังหาวิธีแก้ไข และได้เข้าไปยังลุ่มน้ำปริศนานี้เป็นครั้งแรก นักชีววิทยาและนักประดาน้ำลอเรนซ์ บอลเลสตาได้นำทางเราให้เห็นการผจญภัยของพวกเขา
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีภาคไทย ที่จะพาคุณไปพบกับสารคดีต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสารคดีสัตว์ป่า สารคดีความรู้ สารคดีอาหาร สารคดีท่องเที่ยว ประวัติศาสตร์ และรวมไปถึงสารคดีเรื่องเล่าต่างๆ หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ปีละครั้งที่แม่น้ำจะมีน้ำขึ้นทำให้พืชเปลี่ยนไป นี่เปิดประตูไปยังโลกที่ต่างออกไป เซดริกจองทีได้ร่วมเดินทางไปกับผมในภารกิจสำรวจครั้งแรกนี้ กระดูกของช้างได้บอกทางเรา แม้แต่สัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุด ยังต้องทำตามกฎของธรรมชาติ ลึกลงไปจากพื้นผิว เราได้มายังเขตแสงไฟสลัวที่ส่องประกาย และไม่มีผู้สำรวจ เราไม่เห็นจระเข้หรือปลา และเราได้เดินทางผ่านเขาวงกตโดยใช้ไฟส่องทางผ่านเพดานพืช นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมสำรวจป่าโดยเริ่มจากรากของมัน
เต็มไปหมดเลย วิเศษจริงๆ
ใช่ เกือบตลอดพื้นที่หมื่นตารางกิโลเมตรเลยก็ว่าได้
เรา อยู่ข้างใต้เหล่าต้นปาปิรุส
ข้อดีก็คือเราสามารถดำน้ำลงไปในถ้ำได้ แต่ผมไม่รู้สึกปลอดภัย ผมชอบอยู่ใต้น้ำมากกว่า ค่ายที่พักของเราเป็นห้องทดลองครึ่งหนึ่ง เป็นเรือครึ่งหนึ่ง กัปตันเรือเกรกทอมสันเป็นชาวประมง และผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาทางด้านปลา วินแซกเป็นผู้นำการสำรวจในครั้งนี้ และเขามีผู้สนับสนุนชื่อริชาร์ดโบธา และขอให้ผมมาร่วมการศึกษาจระเข้ และห่วงโซ่อาหารมีตัวอ่อนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ที่จะรอดจากการโจมตีของเหยี่ยว นกกระสา และอีกัวน่า มันเป็นนักกินแมลงเป็นอาหาร เมื่อจระเข้โตขึ้นมันจะกินกบ ปลาตัวเล็ก แล้วค่อยเป็นปลาดุกขนาดใหญ่ ถ้าจระเข้หายไปปลาดุกจะกินปลาอื่นหมด และทำลายแหล่งอาหารของสัตว์อื่น ดูเหมือนว่ามันกินแต่ปลานะ
ใช่แน่นอนเลย
ดูน่าจะเป็นปลาดุกด้วยซ้ำใช่ไหม
คือนี่เป็นหนังปลาดุกแน่ๆนะ มันเลยได้กินอาหารมื้อใหญ่ บางทีมันอาจจะได้กินแค่ส่วนเดียวก็ได้ มันสำคัญกับเราในการแสดงให้เห็นว่า พวกมันกินปลาดุก เพราะปลาดุกจะกินปลานิลที่ตัวเล็กกว่า นี่เป็นห่วงโซ่อาหารที่พวกเราพยายามชี้ให้เห็นและจระเข้กินปลาดุก นี่เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องแสดงให้เห็น
เราไปเจอเจ้านี่ที่ไหนเนี่ย
เจอที่หมายเลขเจ็ดนะ
วินส์ได้ปล่อยจระเข้เด็ก สี่ร้อย ตัวที่เกิดในที่กักกัน ลงในแม่น้ำกว้าง ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อควบคุมประชากรปลาดุก เขาต้องปล่อยไปอีกกี่ตัว ที่จะทำให้ธรรมชาติสมดุลอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องคำนึงถึงชาวบ้านที่อยู่ตามแม่น้ำด้วยในแต่ละปีจระเข้ได้ทำร้ายและฆ่าคนประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ คนในแอฟริกา มีการทำร้าย สิบห้า ครั้งในเขตโอคาวังโก ที่เป็นที่อยู่อาศัยของชาวฮัมบาคุชู ที่ขยายที่อยู่อาศัยของตนเอง และถูกสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่คุกคาม พวกเขาจะจับและฆ่าลูกจระเข้เพื่อไม่ให้มันโตเต็มวัย พวกเขาไม่รู้ว่าปลาดุกจะกินปลาอื่นจนหมดถ้าจระเข้หายไป จำนวนละมั่งตามบึงได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่จระเข้เริ่มขาดแคลน ซึ่งตรงข้ามกับปลาที่อาศัยใต้ต้นปาปิรุส เรายังไม่พบปลาสักตัว ปลาดุกต้องมาแถบบริเวณนี้แล้ว เราพบกะโหลกฮิปโปโปเตมัสที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังอยู่ในป่า สัตว์กินพืชขนาดใหญ่เหล่านี้ช่วยให้ปลาและจระเข้ครองอาณาบริเวณได้ โดยพวกมันจะเปิดช่องทางที่มืดและกว้างให้ นี่เป็นเขาวงกตของเงาและแสง เหมือนเป็นความฝัน เราต้องระวังให้มาก วินส์ได้บอกเราว่าถ้าน้ำเริ่มขุ่นนั่นหมายความว่าเราอยู่ใกล้ฮิปโปและต้องอยู่ให้ห่างเข้าไว้ หลังจากเวลาเที่ยงวันพออาบแดดเสร็จจระเข้จะลงน้ำที่มีอุณหภูมิ สิบสอง องศาเพื่อควบคุมอุณหภูมิของพวกมัน เซดริกและผมเห็นด้วยว่าสมควรที่จะขึ้นจากน้ำแล้ว เราไม่ได้เตรียมตัวพร้อมพอที่จะเข้าใกล้พวกมัน วินส์และริชาร์ดได้เตรียมที่จะปล่อยจระเข้ที่จับไว้เมื่อวันก่อน
เห็นจุดเล็กๆพวกนี้ไหม พวกจุดเล็กๆนี่เป็น ปลายเส้นประสาทของมัน
ใช่ มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบรับสัมผัส สนามไฟฟ้า
เป็นเหมือนเส้นข้างของพวกปลา
จระเข้สามารถตรวจจับ และจับอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ปากของมัน ไม่ว่าน้ำจะใสหรือขุ่น ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน และเราจะแยกจระเข้พวกนี้ออกจากกันได้ยังไงกัน นั่นแหละคือปัญหาของเราล่ะ
ลายสีดำแล้วก็ลายสีเหลือง ลายพวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนลายนิ้วมือสำหรับพวกจระเข้ และแต่ละช่องนี่นะครับมีลายของตัวมันเอง ไม่ว่าจะดำสนิทหรือไม่มีสีดำเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราได้ภาพดิจิตอลใต้น้ำของสัตว์พวกนี้และระบุตำแหน่ง จี พี เอส ของที่ที่เห็นสัตว์พวกนี้ได้เราก็จะได้ข้อมูลการระบุตัวตนและตำแหน่งที่พบมันนั่นเอง
ผมจะพยายามถ่ายรูปนะ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาจระเข้ลงน้ำ ยกมันขึ้นยกมันขึ้นเลยเอาแล้วนะ
ได้เลย
ริชาร์ด จะเอาเทปออก เอาเลย
โอเทปหลุดแล้ว
จัดการ
โอเค
โอเคเทปออกแล้วหนึ่งสองสาม
อึ๊บ
ลงไปในความมืดเลย ผมไม่คิดว่าจะมีที่อื่นที่ดีกว่าที่นี่ในโลก นี่เป็นหนึ่งในพื้นที่น้อยแห่งในโลกที่มีสภาพทั้งหมดที่เหมาะสมในเวลาเดียวกัน ทัศนวิสัยดี อุณหภูมิเย็นมาก จระเข้รวมกันในบริเวณเดียว มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยในการเข้าใกล้จระเข้ใต้น้ำและใช้เวลากับพวกมัน เนื่องจากตัวมันเย็นมันก็เลยไม่ค่อยขยับตัวมาก และเรารู้ว่าสายตาของมันไม่ดีเวลาอยู่ใต้น้ำ มันจะรู้ว่าเราอยู่ในน้ำแต่มันจะไม่คิดว่าเราเป็นเหยื่อ
แล้วเราต้องระวังอะไรบ้าง เพราะว่าดูเหมือนจระเข้นั้นไม่มีปัญหากับเรานะ
พวกคุณต้องระวังฮิปโปให้มากๆ ถ้าทำตัวเงียบๆแล้วเข้าไปในที่มืดๆ พวกมันจะถอยห่างจากคุณโดยไม่ต้องเห็นตัวคุณเลย ถ้าเจอมาตรงๆ เวลากลางวันแล้วก็ ผมไม่อยากนึกภาพเลยล่ะ
เราต้องการให้จระเข้คิดว่าเราเป็นฮิปโปโป และให้ฮิปโปโปคิดว่าเราเป็นจระเข้น่าจะดีนะ